ขยันอีหลี พี่น้องเบิงพ่อใหญ่มาขนดินน้องผู้เรามาขนดินซอยพ่อใหญ่น้องผู้สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
อุ้ยเก่งจังเลย
ดำหอยดำไปเทนู่นแล้ว
เหรอ
ใช่
เก่งมาก
เขาใช้เยอะทุกของเลย
ไหนอะ
นี่
เหรอ
เขาทำเยอะ
เขาทำเยอะ
โอ้
เอาพอดินเท่าเหลือเขาเสียไปใส่อ่ะ
ละมันเป็นมันสิละละมันสิละ
บ่ซาอ้อมนี่บ่น้องภูหวัดดีหวัดดี FC แม่ทุมหน่อยครับหวัดดีหล่อๆด้วยนะ
โอเค
สวัสดีครับ
วันนี้ด้วย
ค่ะ
สวัสดีครับ
คำว่าโอเคนี่มากมากเนาะผมเป็นเด็กดีมากเลยผมพูดเพ่ราะ
ใช โอเค
โอเค ผมเป็นเด็กดีแล้วผมก็พูดเพราะด้วยนะ คุณยายครับเนี่ย
โอเคครับ
โอเคคร
ผัมเงินแล้วอุ้ย
บ อ่าพอใหญ่แล้วมาขนดินเมื่อวานนี่ได้รถดินพี่น้อง
ลงแล้ว
เอิ้นเอาอยู่กลางทางรถอันขั้นเดียวเพิ่นบ่อยากมาส่งพอดีพ่อ
รถสามมีรถปูนรถปูนรถไมคโคร
ใช่รถรถดินลูกครับรถดินบัดนี้ยายทุมก็เลย อัน ควักเอาเพิ่นอยู่ข้างทางพี่น้องเอ้ยได้ควักเอาเพิ่นอยู่ข้างทางเพิ่นเลยมาส่งรถละหกร้อยใครอยู่เพิ่นมาส่งให้มันขั้นมันมาขั้นเดียวเนาะเพิ่นก็เลยบอกยายทุมว่าพอเคยมาส่งอยู่เด้
ใช
อยู่นี่ว่าฉันครับผม
่ รถปูนรถตามรถปูนรถไมคโคร
รถรถปูนรถแมคโครเอาพอพอดินไส้ออกบ่
เออเอาไว้ถ้าใส่อันหนึ่งห้ามันบ่พอ
เตี้ย
อือ
อืม
ท่านขาเวลา
ดูเอามาเลย
หนูเอามาโรย
เอาปูนมา
เอาปูนมา
เอาไปเทนู่น
เหรอ
ใช่
ผมหล่อมาก
บ่พอก็เลยเอาออกไว้หามันฉุกเฉินหามันได้ใส่
พ่อมาช่วยเขาขนดินหน่อยสิ
อืม แม่นอยู่ดอกพอหลังคาเขาได้ใส่พอ
ดินได้
หลังคาเขาได้ปลูกกระเบียงในครัวพร้อม
เทนู่นเลย
ปลูกกระเบียงในครัวนี่เจ้าคิดว่ามันสิประมาณนั้น
คนหกเลย
มันสิประมาณฮอดสิบกล่องบ่ฮื้อเจ้าว่า
ไม่นะ
ขั้ว
เออ
ประมาณนี้ล่ะ
บ่
อืม
ก็สิว่านะ
เทลงเทลง
เออ ไปวัดถิ่มร่องเบิงในเด้อพอเด้อไปวัดถิ่มร่องเบิงถ้าเป็นจั่งไหนกับหลังคาอัน
อืม
นั่นหลังคามันได้ซื้อมาไว้แล้วให้เจ้ามาเฮ็ดอุ้ยผมเจ๋งมากเลยครับกับพ่อใหญ่เราไหม
ตามพลังของรถดำเลย
เหรอเอาใส่ใส่ใส่เร็วใส่เร็ว
คนดูสิ
อุ้ยเก่งอีหลี
โอ้ยหนักคนไปแล้ว เอ้ยโอ้ย
เออหนักเกินไปแล้ว
มันใจหงเลย
เออ
อุ๊บ
อุ้ยหนักเกินไปแล้ว
อืมหนึ่งสามอุ๊บ
เออ
ลงแล้วอุ๊บ
ผมผมได้กินขนมยัง
ผมได้กินขนมแล้ว
ผมได้กินขนมแล้ว
น้ำโคกขนมด้วย
น้ำโคกขนมด้วย
อืม
อืม สุดยอดอู้เยี่ยมอุ้ยนิ้วโปรมือเยี่ยม
ก็ตามเทไฟเลย
เจ้าไปเบิ่งอัน บักม่วงเฮาในเด้ออันพอถ้ามันมีเจ้าก็เอาไปกินโลด
ตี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 
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ซุป
เออหน่วยน้อยก็มีต้นนั่นเด้อ เจ้าเอาไปกินโลด
ฝากตามพลังตามใส่แถวอันนี้เลย
เอ้ยอันนี้เลยเหรอ
อ้าวทำไมผมเก่งยังเลยอะ
ทำเก่งเราดำใส่เลย
โอ้ย เอ้ย เอาไปแท่บันนี่โอ้ย
ฝ่ายดูที่ขายเยอะทองละลานล้างด้วย
เหรอ
ทำนั้นหกร้อย
พอมีหมูเว้าเนาะพอมีหมูปาก โอ้ <laughs> โอ้ย อย่ามาขึ้นรถนะ เดี๋ยวยายทุมจะตั้งไว้ตรงนี้นะ
โอเคเออ
ได้บ่ล่ะ
โอ้ยมันตกแล้วมันช่วยแล้วพ่อดูสิจับตกแล้ว
อะไร
จับ
จับทำไม
จับมาสิมันตกแล้วโอ้อย่าเออ
จับหน่อยมันตกแล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวยายทุ่มไปเอาสายสากเข้าเบอร์แบ่งมาก่อน
ไม่นะพี่เธอคนดินเดียวเว้ยก้อนหิน
เอ อ
โอ้ว้าว
พอดีเลยสิอันถ้าออกไปแล้วสิเอาอันนี้ยังก็มาสิเอาอัน อันไม่เกือกมา
อ้าวโอ้ย
ครับผม
เอ้ยโอ้โอ้เทเจอแกจะไปหมดเลยอัมโบแล้วนี่
ยายทุ่มสิเอาสากไปห้อง เพราะว่าสิไล่สดก่อน
อาบน้ำก่อน อาบน้ำคุณเป
ครับผม ผมอย่ามาอยู่ตรงโทรศัพท์นะ
โอเครู้แล้ว
โอเค
โอ้ยผมมาจังด้วย
ยายทุมขอไลฟ์สดหน่อย
หาคนไร้ศพเหรอ
ครับ เนี่ย
บินเลยดูที่ยกขงด้วย
ครับ
ดูที่ยกของเดียวเจ้า
ยายทุ่มอัดวิดีโอให้พี่น้องเบิงเนาะพ่อใหญ่เล่าขนดิน กับน้องผู้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ